สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้อง มาเลาะเบิงหน้าครับหน้าอยู่ทางมุกดาหารเท่านี้ละมากับแม่ มาหาเลาะเบิงหน้าเขาครับ เลาะเบิงมะหอยนะครับ หอยยังพี่น้องหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หน่อย สวัสดีครับ มาเลาะเบิงหน้าพี่น้องเลาะเบิงหน้าเขาครับมากับแม่ครับพอดีมือว่านกับมือก่อนนี่ฝนตก ก็เลย มาเลาะเบิง อันนี้หน้าหยอดตัวนี้น้อง หน้าหยอดนี่ก็งามเนี่ย เป็นแถวดีครับครับ แต่ว่า เลือดแต่น้ำ ตัวนี้มาเบิง หน้าไฮเดียวครับ แม่เรามาวานไว้แล้วก็มาเบิง มาเบิงน้ำ มันมีน้ำด้วยแม่
ฝนเขาก็ตกหน้าบ่อิ่ม ปักก็เพียงนะ
งามเสมออยู่ตัว
เสมอตัวนี้มันใส่อันเราจะไปดูเขาแถวนี้แหละเห็นบ่มันที
เดี๋ยวให้มันแข็งกว่านี้ก่อน
มันมันบ่ทันถึกน้ำมันเลยบ่สัตว์
มาเบิง มาเบิงเขาจะเอาไปสามพี่น้อง ไปสามหน้าอีกธงหนึ่งครับ
ระวังย่างเหยียบมันเด้อ เขาน้ำได้สิ
ทางว่า นี่มันก็สีห่างแต่ ขึ้นเสมอดีอยู่ครับพี่น้องนี่ ขึ้นเสมอดีเลยสวยเลย แต่มองมันต่ำ มองมันต่ำมันก็ เกิดบ่บ่ร้ายแต่ก็พอดีครับ อืม ปากท่อเก่าอยู่ไสแม่ เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทุ่งนากำลังเขียวครับอีกจักหน่อยนี่มาอีกอะสิงามเลยครับเขียวหนาไป เพิ่นก็หว่านกันเบิดแหละ กำลังเขียว เขากำลังงามครับ บ่เห็นห้อยแม่มีแต่ห้อยกระปูว่ะต้องรอเบิ่งน้ำมันมา รอเบิ่งน้ำมันมา
เยอะแยะ
หมองมันหนาแหละ พูนทั้งเทิงผู้แม่
บ่มีหยังกินเด้
ทั้ง ทั้งเทิง มาเบิ่งเขาพี่น้องเบิ่งเขา ว่า มันงามหรือจังใดก็สิมาเล่มเอาไปสามประมาณสิบมัดครับ เอาไปสามหน้าทงผู้ ตัวนี้ก็หน้า ประมาณไรกว่าๆนี่แหละครับ ตัวนี้ ก็ถือว่างามอยู่ได้ครับพี่น้องเบิ่ง เขาขึ้นเสมออยู่ครับก็มีหญ้าเนี่ยก็จังมาตัดมัน จังมาตัดเพิ่น แต่ว่าให้เขามันขึ้นสูงกว่านี้ก่อนครับให้มัน ให้มันแก่กว่านี้ว่าง่ายๆซะให้มันหอดขวบมันสองเดือน แต่ว่าปกติแล้วขวบมันก็เดือนหนึ่งนะครับ ให้ขวบมัน สองเดือน เดือนหนึ่งอยู่แต่ว่าไอ้เขาเฮามันอันนั้นเด้ เขาเฮามันยังหน่อยเอากระท้อนไปสามบ่ได้
บ่แล้วแม่บ่สอนบ่ทันได้สอนได้แม่เพิ่น
ก็นั่นแหละ ก็คือความหมายว่ามันถอนไปสามบ่ได้ เพราะว่ามัน มันหน่อยไง กระท้อนไปสามบ่ได้ แต่ว่าขึ้นเสมอขึ้นเสมอกว่าปีกายได้แม่
แม่น
ปีกายมันยังบ่ได้งามแค่ว่า นี่คือ ปุ๋ยมาใส่เลย ถ้าเป็นไปได้ก็ปุ๋ยมาใส่โลดถ้ามีปุ๋ย
นี่
เอามาหว่านเลยฝนตกนี่ให้มันขึ้นนี่ พอมันขึ้นแล้วก็ตัดบัดตานี้
บ่มันขึ้นแล้วแม่ก็สิถอนมันไปสามซะก่อน
จบเลย เออกระท้อนมันไปสามแล้วก็ตัด
ถ้ามันขึ้นบ่อันนี้ก็บ่จำเป็นก็บ่ต้องตัดก็ได้เพราะว่ามันบ่ตัดก็บ่เป็นหยังหั่นนะ
เออถ้าจะเอาฟางนะบ่ตัดก็ได้มันยังหลายๆ อันนี้โพ่นพี่น้องโพ่นโพ่นโบราณครับ เนี่ย โพ่นโบราณ ตะกี้กับผ้ากันขึ้นเล่นอยู่น้ำมันนี่แหละครับมาดำไห้ดำหน้า เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นโพ่นอยู่ครับ โพ่นโพ่นโพ่นต้น ไอ้ ยังก็ เขาเอิ้นต้นยังกันไหม
ต้นค่อย
ต้นควายต้นสมพอเนาะ ต้นควาย กับต้นมะขามพี่น้องงูสิงร้ายได้ตะกี้เลยนี่ มาหาแหน่เอาน้ำมันนี่แหละครับยามมาเลี้ยงงัวแต่ยังหน่อย นี่ ตอนนี้หน้าน่าจะเหลืออย่างนี้ครับ หน้าหนองทราย แหน่เรามาเห็ด เดี๋ยวให้เดียวครับ แต่ก่อนก็ หาเลาะใส่เบ็ด วานแหนะครับน้ำกุนต่อกุนทอเนี่ยนี่แหละแต่ทุกมือนี้มัน การเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเบิดพี่น้องเลย ก็ยับใหญ่ใส่ซอยให้หน้าปลาสวนกะ เปลี่ยนมือเบิดครับพี่น้อง โอ้ย อุ้ยแม่ทางคุณพงไซเพิ่นสีดำหน้าบ่นะ
เอ๊ะ
แม่นอีหลีผู้ท้อนกาบ่
เออบ่อันนั้น ของลาเขียว
โอ้คือดำเร็วแต่เพิ่นไปนะน้ำคลองบ่
แม่น
เบิ่งพี่น้องพูนครับไกลๆฟังตรงขามครับ สิบ่เห็น
เอาลูกกล้องขึ้นมา
โอ้ ฟังตรงขามเลยครับ เพิ่นดำหน้าโอ้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายพาพี่พาน้องมาหาเลาะไร่เลาะนานี่แหละครับ เลาะเอาบรรยากาศไปฝากพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ ว่า บรรยากาศช่วงนี้เข้าสู่ฤดูการทำนาพี่น้องหน้าฝนแหละ จะสิเป็นชุ่มชื้นชุ่มชื้นจักหน่อยพี่น้อง บอกง่ายๆว่าเป็นซื่นๆซวงๆแล้วก็ นายตั้งใจจะมีโอกาสครับได้พา มาเลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเข้า กำลังเข้าสู่หนาให้หนาหน้าบางคนก็ดำบางคนก็ว่านแล้วว่าแหละครับคือนายตั้งใจนี่คือว่านแล้วว่าแหละพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคันมากก็กดไลค์คันใจก็กดแชร์ให้ผมในเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมนายตั้งใจก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวสิไป เบิ่งเวียกซอยแม่ก่อนว่าต้องเฮ็ดอิหยังจังใดจังใดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เอาบรรยากาศ มาฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับพี่